ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องการ ค้าขายข้าวอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วทีนี้ปรากฏว่าเมื่อไปร่วมลงทุนแล้ว แต่ละคนก็ลงทุนหลักแสนทั้งนั้นเลยครับ ก็จะเขาก็สร้างแอปขึ้นมาของบริษัท แล้วทีนี้ปรากฏว่าเมื่อสร้างแอปเข้ามาเขาก็จะมีตัวเลขหลอกเราว่าโอเคเราลงทุนเท่านี้ ยอดของเราเข้าแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเท่านี้ บางคนมีรายได้เป็นหลายแสนแล้วครับ แต่ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบจริงๆแล้วว่าจะ
แล้วตรงนี้เราพอมีข้อมูลไหมตรงนี้
มีข้อมูล
เขาจดทะเบียนอะไรถูกต้องไหมเขาขายตรงหรือว่าเขาทำ
ต้องไอ้ ไม่ต้องตกใจไป
วิธีการ
นี่ที่จริงหนูหันมันบ่แม่นเงินหลายแต่หนูบ่มักคนที่ประเภทนี้นะคือเฮาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเพื่อที่บ่ให้ไป
320,000นี่ ยอดหลังบ่ ยอดหลังกับเงิน
ว่ายอมรับค่ะเพิ่น
แสดงตัว
โน้มน้าวได้ดีมาก
เพิ่นเก่งเพิ่นออกสื่อนี่ อบรมอะไร
เรื่องระดับประเทศนะครับอาจารย์เดียว ที่
นี่ค่ะนี่ค่ะลูกเขานี่ค่ะหน้า เข้าไปด้วยเรา
นี่คือนางเจี๊ยบนี่
เออใช่
เมียชลิตนี่อยู่ข้างด้านนี้
โอ้
ถวายวันที่11สิงหา
อันนี้มาในอ้างตัวเป็นด็อกเตอร์จักด็อกเตอร์แท้หรือด็อกเตอร์ปลอม
นี่ค่ะลูก
เรายังไม่มีนักกฎหมายเดี๋ยวค่อยปรึกษาไปว่านักกฎหมายกับทนาย ที่โทรหารถโลกแก้ว
เข้ามาโทรศัพท์เขา
อันนี้คือที่เราลงไป 5,350 เงินจะเข้าทุกวันไปไม่ได้ก็เลยขอทุนคืน
แล้วเขาว่ายังไง
เขาบอกว่า ภายใน 20 วันแต่25 พฤศจิกา
15 พฤศจิกายื่นออกไปอีก
ยื่นออกไปอีก
ปกติจะต้องจ่ายเดือนนี้ละ
ใช่
แต่ไม่ได้ละ
ค่ะ
ยืดไป นักธุรกิจเยอะแยะอะไรประมาณนี้
ลงทุนไปเท่าไหร่ครับครั้งแรก
แล้วแม่ก็ลงทุนไป 117,700
ลงทุนเนี่ยจ่ายเงินให้ใคร
จ่ายเงินให้คุณเจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบโดยการโอนเข้าบัญชีหรือว่าเป็นเงินสด
ไม่โอน นั่งนับทักแทกแบบวันที่ 20 21 ก็ออโต้นะคะ
ครับ
21 ก็เข้าแล้ว 3,300 22 3,300 ต่อวัน
เขาอ้างว่า
อ้างว่า
มันจะ
คุณจะออโต้อยู่ 60 วัน
ออโต้หมายถึงว่า เขาจะมีระบบใช่ไหม
ระบบเข้าระบบเขาบอกไม่
เขาแจ้งมายังไงโดยผ่านทางมือถือโทร
นะ
ที่ลงทุนไป100,000
ที่ลงทุนไป100,000 22 รหัส
ครับ
คือจบเลย อยู่โอนยอมแห
ในแอปที่เขาแจ้งมาบอกว่าโอ้เรามีเงินแล้ว90,000 กว่าบาทแล้วล่ะายได้ที่
จ้าร อ๋อตายเลยข้าวก็ได้กินอีกตั้งหลายกระสอบ
ทีนี้รวยแล้วกู
หลายก้อนรวยเลย ข้าวแล้วฟรียกก้อนเท่าไหร่ลูกหลา250 มันสิบ่แพงพุ่นบอกก็บ่แพง เพราะฉะนั้นมานี่ล่ะก็มีน้องประสิทธิ์เนี่ย ไอ้ที่หนวดมันขายเครื่องของฝรั่งขายของแคมป์นะ
ครับ
ครูสลาจะมาซื้อบ่อย
ครับผมครับ
ก็เลยบอกว่า
ครับผมครับ
ตาคุณตาเป็นช่างทองที่บ้านเขาก็ชมรมนายพลนายพันทำก่อพระ
ครับ
ตาให้แม่เฮ็ดน้ำไผ่ แม่เอ้ยเจ้านอนอยู่ซื่อๆเลี้ยงงัวเสอะ เจ้าว่าเจ้าสิบ่ได้ตื้อเงินคำนะเฮาสิเอาไสมาลงทุนเงินแสนเพราะเงินบาทเองก็ยังขึ้นบ่เห็น ยางก็กรีดไม่ได้มันลงตอนนั้นยังลง13 เจ้าค่ะ
ครับ เอาเฉพาะกันตอน
เนี้ยประมาณใช้เวลา60วันก็จะได้อยู่ประมาณ 9,000อย่างสมมติโอน
9,000
5,300 เนี้ยประมาณใช้เวลา60วันก็จะได้อยู่ประมาณ9คนที่แนะนำอ่ะ
สมาชิกด้วย
ทางบริษัทจะให้ค่าแนะนำ
อย่างเนี้ยสมัครแล้วเนี่ยถ้าไปแนะนำคนอื่นคุณก็จะได้ เงินปัน
ลง ที่นาแก
คนแนะนำมันจะคนละคนกันครับคนละอำเภอกัน
คนแนะนำเป็นคนที่รู้จักกันเหมือนเชฟพึ่งกัน มีคนมาต้มข้าวหุงข้าวให้กินก่อนละมื้อใหญ่อร่อยหอมแซ่บ
ทีนี้
เขาไม่ให้ไปดูพร้อมกันเพราะว่าดรนาช่วยแม่
ถึงโอนเงินให้ถ้างั้นคือการดำเนินคดีเนี่ยต้องดำเนินคดีกับคนชักชวนใช่ไหม
สมัครเองเนี่ย
ที่บริษัท
เขาจะมีรหัสมาให้ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของเขาเอง อย่างของพี่คนนี้เขาก็เด้งอยู่ทุกวัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์ตัวนั้นเนี่ยเขาล้างข้อมูลไปแล้ว
ขึ้นมา
เรายังไงทำไมเราถึงเชื่อเราอยู่ที่ไหนเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมบัญชีของคุณคือบัญชีสาขาไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งลักษณะเขาเนี่ยเขาประกาศแบบ ลงสื่อไหม
เปิดเผยสาธารณชน
เขาแจกใบปลิวเนี่ย
กับอีก400,000นะคะแต่ดิฉันได้มา850,000แล้วเงินปันผลที่เรามีเงื่อนไขตกลงกันตั้งแต่เริ่มการ เข้าไป อยู่ในระบบของเขาเนี่ย เงื่อนไขจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ ค่าใช้จ่ายเงินก็ถือว่าอาจจากเราลงไป 5,350 เรา
ยื่นเลย อะไรก็ได้ยื่นไปโลด ยื่นเลย อะไรก็ได้ยื่นไปโลด
อย่านอนนอน ท่าน ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าทาง เจิมตรง ตั้งยั่งยืนจนชั่วนิรันดร์
เครื่องหมายสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ในระดับสากลยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้
โอกาสต่อไปนี้ขอเรียนเชิญท่าน
ที่มันเป็นมาตรฐาน USDA ของตัวมีตัวรับรองรับซื้อข้าวตามเครื่องหมายส่งเสริมจ่ายค่าเครื่องหมายให้จังหวัดด้วยค่ะเพราะว่าเกษตรจังหวัดจะมีฐานข้อมูล แปลงไหนเป็น
ไม่ถึงนะ